สวัสดีครับ คลิปนี้จะนำเสนอการแทงหยวกลายเครือเถานะครับ เพื่อประกอบเป็นลายเสานะครับ เป็นการนำรูปแบบของลายไทยมาใช้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ไปเรื่อยๆนะครับ ดูเทคนิคการแทงนะครับ จะไม่มีการร่างแบบนะครับ ศิลปะการแทงหยวกนะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ เป็นลายเครือเถานะครับ ใช้ลายไทย บน หยวกกล้วยนะครับ เป็นศิลปะการแทงหยวกนะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็แทงหยวกลายเครือเถานะครับ
อันนี้กันจบ หยอดค่ะ
ส่วนนี้เป็นส่วนของยอดของลายนะครับ มีการนำลายไทยลาย กระหนกสามตัวนะครับมาใช้นะครับ
เพิ่มกันเลย
ตอนนี้นายช่างกำลัง ใช้เทคนิคการแลเส้นนะครับ เพื่อนๆท่านใด สนใจฝึกแทงหยวกนะครับก็สามารถดูเป็นแนวทางได้นะครับ
พี่ใกล้กันเลย
ส่วนนี้เป็นเทคนิคการแลแลเส้นนะครับเพื่อเพิ่มน้ำหนักนะครับ
เพิ่มรายละเอียด
เพิ่มรายละเอียดให้กับหยวกนะครับ โดยใช้ปลายมีดแหลมๆนะครับในการแลเส้นนะครับ การแลเส้นเป็นการเก็บรายละเอียดและก็น้ำหนักนะครับ เพิ่มให้ลายมีมิตินะครับ ครับดูเป็นแนวทางได้นะครับ ลายเครือเถานะครับ
ถ้าซุ่มเก๋ๆแบบนี้ โอเคเก๋ไว้
ครับ แกงดู ครับหลังจากที่เราแกงเสร็จนะครับ เราก็จะแกะส่วนที่ไม่ต้องการออกไปนะครับ
เกะช่องไฟ
แกะเพื่อ
เกะช่องไฟออก
แกะช่องช่องไฟนะครับ เพื่อให้ตัวลายเด่นชัดนะครับ อ่าครับ สังเกตว่าจะเห็นฟอร์มของลายไก่อย่างชัดเจนนะครับ เมื่อเราแกะช่องไฟออกนะครับ
มือ
อ่าครับ ก็เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถสามารถดูเป็นแนวทางได้นะครับ การแทงหยวกลายเครือเถานะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ